ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไป ศาลพระพรหมนะฮะอยู่ที่แยกราชประสงค์ ผมจะพาไปดูศาลพระพรหม เดี๋ยวผมต้องข้ามถนนก่อนนะฮะ ข้ามทางม้าลาย ก็ ข้ามทางม้าลาย สองทางนะฮะ ข้ามจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็จากเซ็นทรัลเวิลด์มา ฝั่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับ อ้าว ไฟแดงพอดี ตอนนี้ก็อยู่ กลางถนนนะฮะ <laughs> รอข้ามอยู่ ก็ข้ามมาแล้วนะฮะข้ามมาจากฝั่งโน้นนะครับ จากฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วเราก็ต้องมาข้ามฝั่งนี้ ฮะข้ามไปยังศาลพระพรหมนะครับ ต้องข้ามไป รถเยอะ แล้วเราก็ต้องข้ามจากฝั่งข้างหลังมาฝั่งนี้ รถก็เยอะอีกเช่นเคย ผมก็ต้องวิ่ง ครับ นะเรามาถึงศาลพระพรหมแล้วศาลพระพรหมอยู่ด้านหลังนะครับทริปนี้ออกโหดนิดนึงนะครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ด้านหน้าของศาลท้าวมหาพรหมนะฮะ ศาลท้าวมหาพรหมอยู่ด้านเนี้ย เมื่อกี้ ผมข้ามมาจากฝั่งนู้น นะฮะ ซึ่งผมจอดรถไว้ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า ศาลท้าวมหาพรหมเนี่ย จะ เป็นยังไงนะฮะสวยสดงดงามสมคำล่ำลือขนาดไหนฮะเดี๋ยวเราเข้าไปกัน นี่นะฮะศาลท้าวมหาพรหมอยู่ด้านหลังผม ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวจีนต่างชาตินะฮะเยอะแยะเลยครับ โอ้ยนี่เป็นช้างนะ ช้างอยู่ข้างหลังผม นี่จะเป็น ศาลพระพรหมนะครับ ซึ่งตอนนี้บ่ายสอง แดดร้อนมากๆ นี่นะฮะอยู่ด้านหลัง ถ้าหมุนรอบก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยด้านหลังผมก็จะเป็นวงละครชาตรีนะครับ ซึ่งก็ ยังไงอะ ทำการแสดงหรือ <laughs> เดี๋ยวนะนี่ก็จะเริ่มแล้วครับนี่จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเรารอดูนะฮะนะมาแล้วเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว นี่ฮะ ก็จะมีการขับร้องมีอะไรนะครับ การขับร้อง ครับ ก็จะมีนางรำมีนางร้องฮะ ถ้าผมอธิบายผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ นี่ก็เป็นร้านขายดอกไม้นะข้างหลัง ซึ่งศาลพระพรหมก็จะเป็น พื้นที่เล็กๆนะฮะ กระทัดรัดนะฮะ ก็ช่วงนี้ตอนบ่ายๆก็ แดดร้อน ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาสักการะ ฝั่งนี้ก็เป็นแยกราชประสงค์ แยกราชประสงค์นี่ จะคึกคื้นตลอดนะ จะมีรถเยอะตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่น เซ็นทรัลเวิลด์กันเลยครับ <laughs> ว่าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงแต่คงไม่ได้เข้าไปข้างในนะ คงจะอยู่แค่บริเวณด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวข้ามถนนแป๊บหนึ่ง ซึ่งผมข้ามมาก็ ไฟเขียวอีกแล้ว <laughs> ต้องรอนะครับ ผมต้องข้ามไปฝั่งด้านหลัง เพื่อจะข้ามไปยังฝั่งโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็กลับข้ามไปยังฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่ก็ต้องรอไฟแดงครับผมจะข้ามทางม้าลาย ตอนนี้ก็ไฟแดงแล้ว ข้ามไปอีกฝั่งโน้นนะฮะ ข้ามทางม้าลายโหดมากไงช่วงนี้ <laughs> เข้าเขตเซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับ คงไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ก็ได้ดูแค่ด้านนอก ด้านในเนี่ยเหมือนจะห้ามถ่ายวิดีโอหรืออะไรสักอย่างนะ นี่ก็ต้องตรวจกระเป๋าก่อนตรวจกระเป๋าไหมครับ ตรวจกระเป๋า ครับ ข้ามมานี่ก็ จะเป็นเซนก่อนนะครับ เซน ด้านหลังผมจะเป็นตึกเซนนะครับ ไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์นะเซน ฝั่งนู้นเลยเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ต้องเดินไปอีกไกลมากเลย เป็นลานน้ำพุ ปกติเดี๋ยวนี้เขาไม่เปิดนะ แต่ก่อนเขาเปิดนะ ในส่วน ฝั่งนู้นก็จะเป็นบิ๊กซีนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะเป็นบิ๊กซี อุ้ยมีป้ายนี้ด้วย ก็ใครมาเที่ยวก็จะถ่ายรูปกันตรงนี้นะ มีช้างด้วย ซึ่งใหญ่มากนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ ผมมาครั้งแรกก็ผมตกใจ ผมมาจากบ้านนอกเนี่ย วันแรกผมไม่กล้าเข้าเลยครับ ก็คือ กลัวไม่สมฐานะว่าเราจะเข้านะฮะ <laughs> แต่ บทสรุปแล้วเราคิดไปเอง น้ำพุก็จะอยู่ ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะส่วนมากจะเป็นลานกิจกรรมนะ ลาน เวลามีคอนเสิร์ตเวลา ยังไงอะ มีกิจกรรมอะพูดง่ายๆ นี่ก็เป็น ประตูทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะด้านนี้ ประตูทางเข้า ก็จะมีตรวจกระเป๋า ตรวจความปลอดภัยนะครับ ผมก็เดินมาถึงในส่วนกลางของเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว เซ็นทรัลเวิลด์นี่มีทั้งหมดอยู่8ชั้น ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น ตึกใบหยกนะฮะตึกใบหยก ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย ส่วนบิ๊กซีราชดำรินี่ค่อนข้างใหญ่ครับ เนี่ย มีอยู่5ชั้น 5ชั้น6ชั้น ใหญ่มาก บิ๊กซีตามบ้านนอกเราตามต่างจังหวัดก็ สูงสุดก็2ชั้น มีตลาดอะไร เข้าไปดูตลาดกัน บูธชั่วคราวนะฮะตลาด มีนารายานะครับ นารายา ร้านที่กำลังฮิตเลย ไม่ได้โปรโมทนะ เดินผ่าน ในสวนด้านหน้าก็ ไม่มีรูปปั้นนี้ด้วยอ่ะ เขาเรียกรูปปั้นผู้หญิงตาเหลือกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน เขาบอกว่าน่ากลัวนะครับ แต่ผมก็ ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย เนี่ย ที่จริงผมก็รู้จักชื่อมันอยู่นะ ชื่อมันชื่อเขา นะ ก็มี เพชรด้วยหรือเปล่า ก็ตั้งอยู่ตรง หน้าอิเซตันนะครับ คือเซ็นทรัลเวิลด์อิเซตันเนี่ย จะอยู่ตึกเดียวกัน ฝั่งนี้ก็เป็น บูธตลาดชั่วคราวนะครับ วันนี้วันที่10นะฮะ10 เดือน 5 59เป็นตลาดนะครับ ตลาด ด้านหลัง มีของกินเยอะแยะ ของกินเพียบเลยนะ เข้าไปดูข้างใน ของกินของฝาก นี่ก็เป็น กระเป๋า น่ารักน่ารักมาก เหมือนเกล็ดไม้ฮะกระเป๋าสวย ฝั่งนี้ก็จะเป็นของฝากนะฮะ ของฝาก ไก่ย่าง เฮ้ยน่ากินอ่ะ <laughs> ไก่ย่าง มี น้ำมะพร้าวแล้วก็ ผัดหมี่ หมูสามชั้นหมูสามชั้น น่าอร่อยมาก เข้ามาข้างในแล้วมันหิวข้าวอ่ะ หอมไปหมดเลยอ่ะ ก็มี มะม่วง แล้วก็ น่าอร่อยนะฮะ <laughs> มีลูกชิ้น ชิ้นเอ็นหมู ครับ เป็นตลาด อย่างว่าบูธชั่วคราวนะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในกัน ไปดูฝั่งนี้ นี่เป็นร้านข้าวมันไก่นะครับข้าวมันไก่ คนเยอะ เนี่ยมีส้มตำด้วยส้มตำ ชื่อร้าน ไข่ปลาหมึกสุทธิดานะครับร้านด้านหลัง อ้าว อ๋อ ร้านสลับกัน โอ้ยมะม่วง ม่วงลูกใหญ่มาก มันเป็นชาชักนะชาชักอยู่ด้านหลังผมชาชัก เป็นของฝากของแห้งนะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นตลาดนะครับ ก็ไม่รู้มีถึงวันที่เท่าไหร่นะฮะ ฝั่งนี้ ก็เลนก็เก็บได้แค่นี้นะ ในส่วนด้านหน้าของผมก็จะเป็นศาลพระตรีมูล ศาลพระตรีมูลแล้วก็ศาลพระพรหมนะครับ เราเข้าไปกันไหม ไม่แน่ใจว่าให้ถ่ายรูปหรือเปล่านะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็น ศูนย์การค้าใจกลางกรุงเทพนะครับ ให้เราขึ้นไปดูบนสะพานลอยกัน อ๋อในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะตลาด มีร้านขนมจีนร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มี ร้านน้ำชาไข่มุกร้านขายของ ขายทั่วไปนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ที่รอรถเมล์นะครับอยู่ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตรงข้าม กับบิ๊กซี มีรถเมล์ นี่ครับป้ายอยู่ เฮ้ยเราขึ้นไปดูบนสะพานลอยวิวน่าจะสวย ขึ้นไปดูกันเลย สะพานลอยแล้ว ก็ กำลังปรับปรุงนะสะพานลอย ปรับปรุงใหม่นะครับ จากขอบเหล็กก็จะเป็นขอบกระจก แบบนี้ ให้มันดู อินเทรนขึ้น นี่นะฮะในส่วนด้านบน อุ้ยเหนื่อย มองเห็น แบบนี้นะครับ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ นี่นะครับ ก็ฝั่งเนี้ย ก็จะเป็นแยกศาลพระพรหม ที่เราไปมาเมื่อกี้ครับ ฝั่ง ในฝั่งด้านหลังผมก็จะไปประตูน้ำ ส่วนสะพานตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นทางเชื่อมจากแพลตินัมมาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กำลังสร้างอยู่ครับ ก็ถ้าไม่มีสะพานก็จะมีคนเดินข้างล่างไงครับก็ เป็นอันตรายได้นะเพราะว่ารถเยอะนะครับ ก็ลงมาจากสะพานนะฮะ ส่วนมากกิจกรรมที่ ใหญ่ๆหรือว่ากิจกรรม ทั่วไปส่วนมากจะอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เพราะว่าเป็นใจกลางของ กรุงเทพมหานครพอดีนะฮะ แล้วก็เป็นย่านชุมชนนะครับ เมื่อกี้เรามาจากตลาดตรงนี้ แล้วคนก็คึกคื้นตลอดเซ็นทรัลเวิลด์ มีลูกเล่นมีการปรับปรุง ความสวยงามของ ห้างของอะไรเป็นที่ ที่น่าถ่ายรูปแล้วก็ น่าดึงดูดใจนะสำหรับวันนี้นะครับผม ต้องขอลา <laughs> กลับบ้าน ครับอิ่มหนำสำราญนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย